ครับ สวัสดีครับบรรดาปี้น้องจาวยูทูบ แล้วก็ปี้น้อง FC ตลอดจนถึงปี้น้องตี้เข้ามารับชมนะครับเนาะ วันนี้เฮาได้พัสดุมาหนึ่งชิ้นหนึ่งกล่องเนาะ ก็จะมารีวิว เปิดกล่องพัสดุว่าด้านในมันมีอะไรเนาะ ไหนดูหน่อยสิ มันคือหยังเนาะ ลุ้น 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 ลุ้นไปด้วยกั๋นเนาะครับเนาะ ดูหน่อยสิ แทน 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 ว้าว มันคืออะหยังเนี่ย ฮะ โอ๊ย โอ๊ย มันคืออะไร มันคืออะไร ว้าว ดอกสว่านเนาะครับเนาะ โอ้ กล่องเปิ้นอย่างดีเลยเด้อ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกชิ้น หกชิ้นเนาะครับเนาะ เจาะอะหยังบ่ฮู้เนี่ย เจาะอะไรกั๋นปะล้ำปะเหลือเนี่ย นี่ โอ้ อันนี้หนัก เจาะเหล็ก น่าจะเจาะเหล็กได้ด้วยเนาะ เราจะลองเนาะ โอ้ เดี๋ยวเราต้องลอง เราต้องลอง เราต้องลอง เดี๋ยวเราจะลองนะครับเนาะ เราจะทำการทดสอบทดลองเนาะครับเนาะ ลองดู ลองดู เอา เอา ยังไง อ๋อ ยังไง โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปทดสอบทดลองกันเนาะครับเนาะ แล้วก็นี่คือวัตถุที่เราจะมาทดลองเนาะ ลอง ว้าว ว้าว ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะ สุดยอด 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 ถือว่าผ่านเนาะครับเนาะ ถือว่าสินค้าชิ้นนี้ ผ่านการทดสอบจากเฒ่าซิ่งแล้วนะครับเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ขอฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กับเฒ่าซิ่งตวยนะครับเนาะ ก็ท้ายที่สุดนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ